สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ร้าน film a grain จะมา test การทำงานของกล้อง Pentax นะครับผม รุ่น Pino นะครับผม Pino สามสิบห้า เอ็ม นะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็สภาพ body ภายนอกนะครับ เขาก็จะมีรอยอยู่ที่ด้านหลังฝาหลังตรงสายฟิล์มแบบนี้นะครับ รอยของเขาจะประมาณนี้นะครับ body ก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ มีมาพร้อมกับสายคล้องข้อมือนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ดูใหม่นะครับ body ยังเงาแล้วก็มันเงานะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ ภายในห้องฟิล์มนะครับ ผมก็ยังสะอาดนะครับผม ไม่ได้มีคราบใดๆนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนไว้ว่า อาซาฮี โอ พี ที ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ Japan ตัวนี้จะไม่ได้ระบุ serial number ไว้นะครับ สำหรับตัวนี้ อันนี้ช่องใส่ถ่านนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ก็ยังสภาพดีอยู่ ทีนี้เรามาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่กันเลยดีกว่านะครับ ก็แบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นถ่านขนาด เอ เอ นะครับ แบบนี้ ก็ใส่ตามขั้วที่เขาระบุไว้แบบนี้นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็เปิด อ๋อ serial number ผมเจอแล้วนะครับ serial number ของตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างจะลึกลับทีเดียว serial number เป็นเลข สองศูนย์หนึ่งหกห้าศูนย์สาม นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงได้ไปก็ลองเช็คดูนะครับทีนี้วิธีการใส่ฟิล์มนะครับ ก็นำกากฟิล์มใส่ลงไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ ดึง หางฟิล์มลงมาแบบนี้ แล้วก็ดูว่า ร่องช่องตรง ข้างบนเนี่ยครับผม ลงล็อกกับหนามเตยเรียบร้อยดีนะครับ เราก็ปิด ได้เลยแบบนี้ จากนั้นก็เปิดหน้าเลนส์นะครับ ในสภาพเลนส์นะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้านะครับ ยังใหม่อยู่ อ่า นี้นะครับ ส่วนวิธีเปิดแฟลชนะครับ ก็ดันลงอย่างนี้ ก็ถ้าติดสีแดงนี้ก็แสดงว่าเปิดใช้งานแฟลชนะครับ แล้วก็ปรับ ไอ เอส โอ ได้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไปยันถึง ไอ เอส โอ หนึ่งพัน นะครับ อ่า หนึ่งร้อย กับ สองร้อย เนี่ยใช้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น สี่ร้อย นะครับผม แล้วก็ไป หนึ่งพัน นะครับ ก็แนะนำนะครับ ใช้ให้ตรงกับฟิล์มนะครับ เมื่อกี้ใส่ฟิล์ม หนึ่งร้อย ก็ ดันไปที่ หนึ่งร้อย แบบนี้ อ่า กดถ่ายไปภาพแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนถ่านดูใหม่นะครับผม ถ่านนี้น่าจะ ความแรงไม่พอที่จะ ใช้งานแฟลชนะครับผม เนื่องจากเป็นถ่านที่ใช้ ใช้งานนานแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอใช้ถ่านใหม่เลยแล้วกันนะครับ อ่า ถ้า แฟลชพร้อมใช้งานนะครับ จะมีไฟสีส้มแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กดถ่าย อ่า แฟลชก็ใช้งานปกตินะครับ แนะนำให้ใช้ถ่าน Alkaline นะครับ ถ่าน เอ เอ แบบนี้ มันจะให้พลังงานสูงกว่านะครับ การทำงานของเขามันจะเร็ว เนี่ยครับ แป๊บเดียวก็แฟลชก็ทำงานแล้ว ไฟสีแดงตรงนี้มันจะเป็นการเตือนว่า อ่า อ่า สถานที่ตรงนั้นนะครับ นะ location ที่เราถ่ายนะครับผม มันแสงไม่พอ ควรจะใช้แฟลชในการถ่ายนะครับ แบบนี้ เราก็เปิดแฟลช แล้วก็ รอสักพักจนไฟสีส้มแบบนี้ขึ้น แล้วก็ค่อยถ่าย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแฟลชนะครับ เรามาดูกันที่การลั่นชัต อ่า ลั่นชัตเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับผม โอเค ก็นับฟิล์มก็ทำงานปกตินะครับ เดินตามเลขที่ถ่ายนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการบอกว่าการใส่ฟิล์มของเราปกติดีนะครับ ฟิล์มตรงนี้มันจะเดินตามนะครับผม นี่นะครับ ถ้าแสงไม่พอเขาจะเตือนแบบนี้ ส่วนในช่องมองนะครับผม ก็จะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ยังมองชัดเจนอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ เลนส์ของเขานะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นเลนส์ สามจุด อ่า สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม F ค่า F น่าจะกว้างที่ อ่า รูรับแสงกว้างที่ สามจุดแปด นะครับผม อ่า เมื่อถ่ายหมดแล้วนะครับ มาถึง ยี่สิบ กว่าภาพแบบนี้แล้วนะครับผม มันก็จะดังครืดเหมือนแบบฟิล์มถ่ายต่อไม่ได้แล้ว เราก็ต้องไม่ต้องพยายามกดอะไรมันมากนะครับ จากนั้นเราก็กรอฟิล์ม กดตรงนี้ได้เลยนะครับ รีไวล์ ฟิล์มเขาก็จะถอยหลังแบบนี้นะครับ เลขนับฟิล์มก็จะถอยหลัง ตัวฟิล์มไดก็จะกลับไปที่เดิมนะครับ ก็ให้กดค้างเอาไว้นะครับผม สำหรับการกรอฟิล์มเมื่อมาถึง S แล้วเนี่ยเราก็ปล่อยได้นะครับผม จากนั้นเราก็เปิดฝาหลังได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนำฟิล์มไปล้างรูปได้นะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ ฟังก์ชันไม่ได้มีเยอะอะไรมาก ก็มีการใช้งานแฟลชได้นะครับผม แล้วก็ปรับแค่ค่า ไอ เอส โอ ตามฟิล์มนะครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับ ยังไงผมฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม แต่ถ้าหากใครสนใจจะซื้อกล้องนะครับ ก็เข้าไปดูที่ ไอ จี นะครับ film a grain หรือทาง Twitter ก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกันเลย ชื่อร้าน film a grain นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ